สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่โรงแรมดาราภูเก็ตนะครับ วันนี้ก็มางานนะครับเป็นงาน event ของสมาคม อาหารและเครื่องดื่มอันดามันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศในงานนะครับ ตอนนี้อยู่ในงานเรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็งานยังไม่เริ่มนะครับ ก็เป็นลักษณะของปาร์ตี้ค็อกเทลอยู่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศด้านนอกครับทุกคน เดี๋ยวผมพาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆของงานก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาหารมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของงาน 40 ปีนะครับ สมาคม อาหารและเครื่องดื่มอันดามันนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาดูลายอาหารนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับโหหน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะฮะก็ มีเยอะมาก ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ ในงาน 40 ปีสมาคม อาหารและเครื่องดื่มนะครับ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนะครับทุกคน ก็ กลับแล้วนะครับ ปาร์ตี้เลิกแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ โอเค กลับบ้านนอนครับทุกคน กลับบ้านนอน